สวัสดีครับนักเรียนนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ พบกับคุณครูนะครับคุณครูสุธีนะครับ ก็วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการหารนะครับ การหาร เศษส่วนนะครับ นักเรียนที่มีหนังสือนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ เท่าไหร่เอ่ยหน้าที่ 35 นะครับ หน้าที่ 35 เลยนะครับ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 35 เลยนะครับ เปิดไปพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับ นี่แล้วนักเรียนจะเจอนะครับในเรื่องของ การหารนะครับ วันนี้ไม่ยากนะครับ วันนี้ ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็ นักเรียนนะครับจะต้องรู้จักนะครับ คำว่าส่วนกลับ นี่ตรงนี้
อ๋อ
ส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ ส่วนกลับของเศษส่วน นะ ส่วนกลับคืออะไรนะครับนะเรามาพิจารณา
ยาสู้ๆ กัน
ตรงนี้พร้อมกันนะครับ
หัวโควิด
เรามี3ส่วน5นะครับ คูณกับ5ส่วน
ก็ไปไหนลูก
3นะครับ จับเศษคูณเศษนะครับ ก็คือ3คูณ5และ5คูณ3ก็จะได้15ส่วน15นะครับ ซึ่งตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากัน ดังนั้นค่าก็จะเท่ากับ1นะครับ หรือบางคนนะครับนะคูณแบบวิธีที่คุณครูสอนนั่นก็คือตัดใช่ไหมตัดทอนนะครับ3 1 3 3 1 3ใช่ไหม5 1 5 5 1 5คำตอบก็จะได้อะไรเลยครับได้1เลยนะครับนะดังนั้น ถ้า2ตัวคูณกันคำตอบออกมาเท่ากับ1นะครับนะเราจะเรียก นะครับเราจะเรียกตรงนี้นี่ ขยายใหญ่ๆหน่อยเราจะเรียก5ส่วน3ว่าเป็นส่วนกลับของ3ส่วน5นะครับและเช่นเดียวกันนะครับ3ส่วน5ว่าเป็นส่วนกลับของ5ส่วน
เออว่าจะเอาเสื้อไปวิ่งให้มา
3นะครับ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับนะ พิจารณา8คูณ1ส่วน8นะครับที่จริง8ตัวเนี้ยมันคืออะไรครับ8ส่วน1ใช่ไหมนะครับจำนวนนับนะแต่ในตัวอย่างเขาไม่ได้เขียนให้เรานะครับนะแต่ถ้านักเรียนอยากเห็นภาพนะครับคุณครูจะเขียนให้ก็8ส่วน1คูณกับ1ส่วน8นะครับจับเศษคูณเศษก็คือ8คูณ1นะครับส่วนก็คืออะไรครับ1คูณ8นะครับถ้านักเรียนตัดใช่ไหม8 1 8 8 1 8คำตอบก็คือ1นะครับดังนั้น เราจะเรียก1ส่วน8ว่าเป็นส่วนกลับของ8เรียก8ว่าเป็นส่วนกลับของ1ส่วน8นะครับนะ เรามาดูตัวอย่างนะครับในหนังสือของเรากันเลยอ่ะก่อนจะไปดูตัวอย่างนะครับมาดูที่คุณครูผู้หญิงคนนี้ก่อน นะครับ เขาบอกว่า จงหานะครับจงหาส่วนกลับนะครับนะของ2ส่วน3 7ส่วน8และ1ส่วน9นะครับและ5นะครับมา4ตัว ส่วนกลับของ2ส่วน3นะครับหมายความว่าเราต้องหา ตัวอะไรที่ไปคูณกับ2ส่วน3แล้วมีค่าเท่ากับ1นะครับตัวส่วนกลับของมันก็คืออะไรครับ3ส่วน2นั่นเอง เห็นไหมนะครับกลับเศษเป็นส่วนนะครับดังนั้นถ้าคูณกัน2 1 2นะหวานจะตัดนะ3 1 3นี่3 1 3ตัดกันก็เหลือ1ดังนั้นส่วนกลับของ2ส่วน3ก็คืออะไรครับ3ส่วน2นั่นเอง เช่นเดียวกัน7ส่วน8ส่วนกลับก็คือ8ส่วน7นั่นเอง นะครับ1ส่วน9ส่วนกลับก็คือ9ส่วน1นะครับหรือใครจะตอบว่า อะไรครับ จะตอบว่า9ก็ได้ นะ ส่วนกลับของ1ส่วน9คือ9นะครับ นะ ก่อนนะ ต่อไปนะครับนะเรามาดู ตัวสุดท้าย5ใช่ไหมครับ5ที่จริงมันส่วนด้วยอะไร มันส่วนด้วย1ดังนั้นส่วนกลับของมันก็คือ1ส่วน5นั่นเอง นะครับส่วนกลับของมันก็คือ1ส่วน5นั่นเอง นะครับ ไปดูตัวอย่างกันนะมาทำพร้อมกันนะครับทำพร้อมกันตัวอย่างตรงนี้ ก่อนจะไปตัวอย่างตรงนี้อีกทีนึงเขาบอกว่าเศษส่วนใด คูณกับส่วนกลับของเศษส่วนนั้นนะครับผลคูณจะเท่ากับ1โอเคไหมดังนั้นถ้ามันจะเป็นส่วนกลับกันได้มันต้องคูณกันแล้วเท่ากับ1นะครับ มาดูตัวอย่างคำถามตรงนี้ครับนะตัวอย่างคำถามตรงนี้
นี่กะลีนี่
นักเรียนสามารถตอบของนักเรียนได้เลยนะครับตอบในหนังสือได้เลยนะ ข้อ1เศษ1ส่วน3เป็นส่วนกลับของ3หรือไม่ เป็นไหมครับ3ตัวนี้ก็คือ3ส่วน1นะถ้าเห็นภาพได้ชัดเจนเป็นไหม1ส่วน3กลายเป็น3ส่วน1นะครับข้อนี้เป็นนะครับเป็นนะครับ นะเหตุผลเพราะอะไร เพราะอะไร ขวานยอดอีกหน่อยนึง ปึ๊ด เอาสัก200ได้ไหม เพราะอะไรครับ1ส่วน3คูณ3ส่วน1แล้วจะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับ
ว่าติดอันนี้อ่ะ
นะ ต่อไป
ที่ของอัน39
9ส่วน4เป็นส่วนกลับของ4ส่วน9หรือไม่เป็นไหม
ก็นี่เป็นตังค์
เป็นนะครับเป็นนะครับเพราะอะไรครับ เพราะ9ส่วน4คูณ4ส่วน9นะครับนะตัดแล้ว4 1 4 4 1 4 9 1 9 9 1 9ตัดแล้วก็จะเหลือ1ดังนั้นก็เป็นนะครับ ต่อไป25เป็นส่วนกลับของ1ส่วน25หรือไม่25มาส่วน1ใช่ไหมเป็นไหมมันก็เป็นนะครับเราก็จะได้บอกว่าเป็นเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะ
มันที่ไหนวะ
25 ส่วน 1 คูณกับ 1 ส่วน 25 มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองนะครับ นะแล้วมาดูข้อที่ 4 นะครับ
ต้องเสีย
5 เป็นส่วนกลับของ 5 หรือไม่ เป็นไหม ข้อนี้ไม่เป็นนะครับไม่เป็น นะครับไม่เป็นเพราะอะไร นะครับ5ส่วน1ที่จริงมันก็คือ5มันก็คือ5ส่วน 1 5 ตัวนี้ก็คือ5 ส่วน
อันนี้ที่ไหนที่
1ถ้าเราจับมาคูณกัน5ส่วน1คูณกับ5ส่วน1มันได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก25ส่วน1นะครับหรือ 25 เห็นไหม
ออนแจกนะ อันนี้มันแน่หรือว่า
มันไม่เท่ากับ1ดังนั้นมันจึงไม่เป็น
ที่ นะตัวเยอะนะ
นะครับนะ อ๋อมันหายไปใช่ไหมลูกโอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคนี่นะครับ นะ นี่ตรงนี้นะครับเนาะ
เนี่ย
อ่ะต่อไปนะครับนะเรามาดู ข้อที่5นะครับข้อที่5 4ส่วน10นะครับเป็นส่วนกลับของ5ส่วน2หรือไม่ นะข้อนี้ดูดีๆนะครับ
มันคือ
4ส่วน10เป็นส่วนกลับของ5ส่วน2หรือไม่ครับก่อนอื่นนักเรียนลองคูณดูก่อนเอา4ส่วน10คูณกับ5ส่วน2นะครับคูณกันได้อะไร ตัดได้ไหม
อันนี้
2 2 4 2 1 2ใช่ไหม5 1 5 5 2 10นักเรียนก็จะเหลืออะไรครับ2ส่วน2ซึ่งมีค่าเท่ากับ1ดังนั้นเป็นไหม ข้อนี้ก็เป็นนะครับนะเป็นแต่ทำไมเอ่ยข้อนี้เขาหลอกเรานะ นี่ไง4ส่วน10เนี่ยนะครับนะถ้านักเรียนนะครับ เอา2ไปตัด2อะไรได้4 2 2 4 2อะไรได้10 2 5 10มันก็คือ2ส่วน5นั่นเองนะครับส่วนกลับมันจึงกลายเป็น5ส่วน2ง่ายไหม นะครับนะข้อนี้เขาหลอกเรานะครับ อ่ะมาช่วยกันนะครับนะในตัวอย่างในหนังสือบอกว่าหาส่วนกลับของจำนวนต่อไปนี้นะครับ4ส่วน7ส่วนกลับมันก็คือ อะไร4ส่วน7ส่วนกลับก็คืออะไรครับ คืออะไรครับคือ7ส่วน4นั่นเอง นะครับข้อที่2 9ส่วนกลับคืออะไรครับ9ส่วนกลับก็คือ1ส่วน9เพราะอะไร9มันส่วน1ไง1ส่วน11ส่วนกลับก็คือ11ส่วน1หรือใครจะตอบว่า11ก็ได้ นะครับ13ส่วน12ส่วนกลับคือ12ส่วนด้วย13นะครับ6ส่วนกลับคืออะไร1ส่วน6นั่นเองนะครับเพราะ6ตัวนี้มันส่วนด้วย1นะครับ17ส่วน16ส่วนกลับก็คือ16ส่วน17โอเคไหม ข้อ 7 5ส่วน8ส่วนกลับก็คือ8ส่วน5ข้อ 8 10ส่วน11ส่วนกลับก็คือ11ส่วน10นะครับ ข้อที่ 9ส่วนกลับคืออะไร20ส่วน18นะครับ ข้อที่ 10ส่วนกลับก็คือ15ส่วน19นี่ง่ายมากส่วนกลับก็คือ คูณกันแล้วมันต้องได้1นะครับนะดังนั้นเอาง่ายๆก็คือกลับเศษเป็นส่วนนั่นแหละนะเพราะจะเป็นพื้นฐานในเรื่องของการหารเศษส่วนนะลูกนะ อ่ะเรากลับไปดูที่แบบฝึกหัดของเรากันสินะครับวันนี้แบบฝึกหัดง่ายมาก นะ นี่นะครับแบบฝึกหัดของเราวันนี้ แบบฝึกหัดที่ 1.13 วันนี้มี 1 หน้านะครับ 1.13 นะเรามาดูข้อที่ 1 ด้วยกันนะครับ ส่วนกลับของ6ส่วน13คืออะไร ก็คือ10 13ส่วน6นั่นเองนะครับนะส่วนกลับของ63ก็คือ13ส่วน6นะครับ เพราะอะไรลูกเหตุผล เพราะก็คือแล้วครับ6ส่วน13คูณ13ส่วน6แล้ว ถ้าตัดแล้ว13 1 13 13 1 13 6 1 6 6 1 6คำตอบมันคือ1คำตอบมันคือ1นะนักเรียนลองไปทำเองนะครับนะ ต่อไปมาดูข้อ2ใหญ่นะครับข้อ2ใหญ่นะ ข้อ2ใหญ่เขาบอกว่าเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะครับ ข้อที่1 2ส่วน3คูณกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้แต่ต้องเท่ากับ1ดังนั้น ตัวที่จะมาคูณมันแล้วเท่ากับ1มันก็คือส่วนกลับนั่นแหละลูกนะครับนะส่วนกลับนั่นเอง นะครับดังนั้นส่วนกลับของ2ส่วน3มันก็คือ3ส่วน2ง่ายไหม พอคูณกันแล้วคำตอบก็จะเท่ากับ1โอเคไหมครับ ก็วันนี้นะ นิดเดียวนะครับวันนี้เรื่องของส่วนกลับนะครับนะแบบฝึกหัดหน้าที่31นะครับมี แบบฝึกหัดเดียวนะครับนะโอเคไหมครับ ก็ มีใครสงสัยอะไรไหมวันนี้นะครับถ้าสงสัยก็ ทักไปใน กลุ่มห้องเรียนของพวกเรานะครับนะทักไปในกลุ่มห้องเรียนเดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้นะครับก็สำหรับวันนี้การเรียนคณิตศาสตร์นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ